ยังไงบ้างคุณเกรทก่อนแล้วกัน
ครับผม ก็จริงๆตัวผมเองเนี่ยเวลาทุกครั้งเวลาจะต้องขึ้นปีใหม่หรืออะไรหลายอย่างจะมีคนมาถามผมเสมอว่า ปีนี้อยากทำอะไรให้กับตัวเอง
อืม
อยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองทุกครั้งที่ผมโดนคำถามนี้ผมจะตอบไม่ถูกเพราะว่าตัวผมเองเป็นคนไม่ได้ตั้งเป้าไปที่สิ่งของว่าเราจะซื้ออะไรให้กับตัวเอง
อืม
ทุกปีของผมคือผมตั้งใจจะดูแลตัวเอง
ค่ะ
ให้ดีที่สุดกว่าปีที่ผ่านมาผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตและบริหารเวลาของตัวเองมากๆทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการพักผ่อน
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งพักผ่อนน้อยมาก
อ๋อ
<laughs> คือเวลาเราทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้อง balance ให้ดีเพราะว่าผมคิดว่าการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราทำ3อย่าง4อย่าง
อืม
ทำงานพักผ่อนดูแลตัวเองออกกำลังกายแล้วก็บางครั้งเราต้องเลือกการรับประทานอาหารที่ดี
อืม อืม
แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี
อืม
คือผมว่าทุกอย่างนี้ถ้ามัน smooth ไปด้วยกันผมว่ามันจะทำให้สดใสทั้งมาจากภายในแล้วก็มันก็ออกมาสู่ภายนอกใช่
ข้างนอกด้วย มันเป็นความสมดุลอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับก็เลยปีนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องมีระเบียบให้มากขึ้นแล้วก็ ดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นปีนี้ผมก็26แล้วมันก็ทำให้
ใช่เหรอขี้โม้จริงๆเลย 26
ค่ะ 26เองไม่ต้องกังวลมากอื
แข็งแกร่ง <laughs> อะไรฮะ
มจริงๆหน้าเหมือน16เลยแหละ
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะเดียน่าล่ะคะเราตั้งเป้าหมายยังไงบ้าง
ครับผม
ค่ะอย่างของเดียก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักในเรื่องการเรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะก็ถือว่าพักผ่อนน้อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยกลับมาจากถ่ายละครก็ดึกแล้วยังต้องอ่านบทอีกหรือว่ากลับมาไปเรียนเช้าอีกนะคะจริงๆปีนี้ก็ตั้งใจว่าคือจะรับงานให้แบบ
ค่ะ
ค่อนข้างแบบพอเหมาะอะค่ะแล้วก็ต้องเรียนด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเรารับแบบ รับทุกอย่างอะค่ะมันก็ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เลย
ไม่มองขึ้นมาข้างบนเลย
อืม
แล้วซึ่งตอนนี้ก็
พี่จะไม่ค่อยชอบรูปที่เขาไม่มองกล้องอะนะ
เหมือนเดียคิดว่าการดูแลตัวเองตอนนี้ค่ะสำคัญที่สุด
อืมยิ่งตอนนี้ใกล้เรียนจบแล้วด้วย
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยที่ผ่านมานี่คือเรียกว่าได้ทาครีมอะไรบำรุงอะไรน้อยมาก
นะฮะ
ด้วยความที่ เป็นคนไม่ค่อยขยันด้วยค่ะก็เลยคิดว่าต่อไปเนี่ยเราควรที่จะมีวินัยมากกว่านี้ในเรื่องการดูแลตัวเองในผิวหน้าด้วยเพราะว่าเราก็ทำอาชีพนี้เราต้องใช้ผิวหน้าใช้ร่างกายอะไร
ค่ะ อืม
ทำงานนะเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมก็เท่ากับว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป้าหมายคล้ายๆกันนะคะก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองให้มากขึ้นมีสุขภาพที่ดีสร้างความสมดุลโดยเฉพาะเรื่องของใบหน้าผิวพรรณก็ถือว่าต้องเป็นสิ่งที่ดูแลด้วยถ้างั้นถามต่อเดียน่าเลยละกันว่าเราจะมีวิธีการดูแลผิวหน้าของเราอย่างไรบ้างในเมื่อเราพูดแล้วว่าปีนี้เราจะต้องดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเราจะดูแลตัวเองยังไง
อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องการพักผ่อนเลยค่ะพักผ่อนที่เพียงพอแล้วก็การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยเชื่อว่ามันทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วย
อืม